ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
GS ก๊อปพาเพลิน
ชื่อเล่นล่ะ
ก๊อป
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เป็นมนุษย์สายฟ้าจากการโดนฟ้าผ่า
วันเกิดล่ะ
สามธันวา
อายุล่ะ
อืมไม่บอก
เพศของคุณล่ะ
ชาย
สูงเท่าไหร่เหรอ
ร้อยเจ็ดสิบห้า
อยู่ที่ไหนเหรอ
บ้านสิ
จุดเด่นล่ะคะ
เฮฮา
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงทีสิ แล้วที่ไหนเหรอ
YouTube
ตอนทักทายพูดอะไร
สวัสดีฮะ
ตอนจากลาล่ะคะ
ไซโยนาระ
โอชิมาร์กล่ะ
สายฟ้า
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
อันนี้
fan art ล่ะ
ยังไม่มี
fan name ล่ะคะ
ไม่มีอีกนั่นแหละ
สีที่ชอบล่ะคะ
ดำเหลือง
ของที่ชอบล่ะ
โมเดล
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
งานครับ
รักสักหน่อยได้มา
บ้าบอ
ชอบทานอะไรเหรอคะ
ช็อกโกแลต
ชอบดื่มอะไรเหรอ
สตรอเบอรี่ปั่น
ชอบมังงะแนวไหน
อิเซไก
แนวอนิเมะล่ะ
อิเซไกนั่นแหละ
เกมสุดรัก
Rainbow Six
เพลงที่ชอบล่ะ
ไวร้าย
ไม่ชอบอะไรเหรอ
ไม่รู้สิ
นับถือใครอยู่
สาวๆ pixela
ความฝันของเธอล่ะ
VTuber
ตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ขอบคุณที่เข้ามาดูผมนะฮะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ ยังเป็นน้องใหม่ในวงการหวังว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะฮะ บ๊ายบาย